ไฟเนาะ เบิ่งแต่ ดุงท่อนแล้วพอนเกี่ยวอยู่ กินเหล้าเมากูสิไปฟ้อนอ้อมอยู่ว่างมัน ตกถึงก็บ่เก็บนั่นแสงไฟ
เอ้ยอย่าปากอย่าปาก อมพะนำนี่
สนามกันแนวสนะเพราะว่าเด็กสองสองเด็กเท่านั้นกันแนวสนะ
กำลังเข้าท่ากำลังเข้าท่า
มาเบิ่งเนี่ยมื้อเช้า
เออ
มักล่ะ เป็นหยังคือโพงเบิดไผตีบักล่ะโอ้ยเบิ่งไฟที่สูใส่แล้ว
ห่วย
ได้บ่ดีก็คักคือกัน
เบิดตัว
มักล่ะกินเหล้าเมาไผไปตีโตดล่ะ
<laughs> โอ้ย ถึงนาที
ถือเกียร์ถือตำมุนเนี่ยมันก็เป็นแนวนี้แหละ
โอ้ยมันได้เบิ่งหลายเติบอยู่เดะ
หึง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 
อืม
เดี๋ยวหึงหึงสิแหละ
นี่ มันมีหลายดิ นานรุดเตียนให้เบิ่งอีก สุดท้ายมันก็ได้เบิ่งหลาย นั่นหลายจังหวะ